สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาพบกับครูแก้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถบอกได้ว่าทศนิยมจำนวนใดมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า และยังสามารถนำไปใช้ในการเรียงลำดับทศนิยมได้ นะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ เราก็จะเริ่มกันด้วยสูตรคูณแล้วก็การจับคู่ร้อยนะคะ เราไปท่องสูตรคูณพร้อมกันก่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะท่องสูตรคูณแม่ยี่สิบกับแม่สามสิบนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะยี่สิบ หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบสอง สี่สิบ ยี่สิบสาม หกสิบ ยี่สิบสี่ แปดสิบ ยี่สิบห้า หนึ่งร้อย ยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบ ยี่สิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบ ยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ยี่สิบ สิบ สองร้อย ยี่สิบ สิบเอ็ด สองร้อยยี่สิบ ยี่สิบ สิบสอง สองร้อยสี่สิบ สามสิบ หนึ่ง สามสิบ สามสิบสอง หกสิบ สามสิบสาม เก้าสิบ สามสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ สามสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบ สามสิบเจ็ด สองร้อยสิบ สามสิบแปด สองร้อยสี่สิบ สามสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบ สามสิบ สิบ เป็นสามร้อย สามสิบ สิบเอ็ด เป็นสามร้อยสามสิบ สามสิบ สิบสอง เป็นสามร้อยหกสิบ เป็นยังไงคะนักเรียน ท่องได้ไหมคะ นักเรียนก็แค่ท่องสูตรคูณแม่สองและแม่สาม แล้วนักเรียนก็ต่อท้ายด้วยศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะว่าแม่สามสิบ ก็คือสามกับศูนย์ถูกสามคูณสิบถูกไหมคะยี่สิบก็คือสองคูณสิบดังนั้นเนี่ยนักเรียนท่องสูตรคูณแม่สองได้เท่าไหร่ นักเรียนเติมศูนย์นักเรียนท่องสูตรคูณแม่สามได้เท่าไหร่ นักเรียนเติมศูนย์ก็จะได้คำตอบของสูตรคูณแม่ยี่สิบและแม่สามสิบนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ เรามาจับคู่ร้อยกันเลยนะคะ เริ่มค่ะ ห้าสิบสี่ สี่สิบหก ตัวต่อไปเลยนะคะนักเรียน สิบสี่ แปดสิบหกค่ะ ตัวต่อไปนะคะ หกสิบหก สามสิบสี่ ตัวต่อไปค่ะ สามสิบหก หกสิบสี่ ทำได้ไหมคะ น่าจะทำได้นักเรียนสังเกตนะคะ ครั้งนี้นะคะ ตัวเลขท้ายที่ครูให้มาจะเป็นเลขหกกับเลขสี่ จับคู่แล้วได้สิบใช่ไหมคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูการเปรียบเทียบทศนิยมกันนะคะนักเรียน การเปรียบเทียบทศนิยมก็เพื่อที่จะให้เรารู้ว่า ทศนิยมจำนวนไหนมีค่ามากกว่า หรือทศนิยมจำนวนไหนมีค่าน้อยกว่า เราไปดูหลักการเปรียบเทียบเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ พิจารณาจำนวนเต็มหน้าจุดทศนิยม นะคะ เราก็พิจารณาดังนี้ค่ะ ถ้าเกิดจำนวนเต็มหน้าจุดทศนิยมใดมีค่ามากกว่า จำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า หรือถ้าเกิดจำนวนเต็มหน้าทศนิยมใดมีค่าน้อยกว่า จำนวนนั้นก็จะมีค่าน้อยกว่า เรามาดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน สามจุดศูนย์ห้า กับ สองจุดเก้า อันนี้ขั้นแรกเลยเราต้องพิจารณาจำนวนหน้าจุดก่อนใช่ไหมคะ จำนวนข้างหน้านะคะ นักเรียนดูสีฟ้า เลขสามใช่ไหมคะ กับ สีม่วงเลขสอง นะคะ ตัวใดมีค่ามากกว่าคะ สามมีค่ามากกว่า ดังนั้น สามจุดศูนย์ห้า จึงมีค่ามากกว่า สองจุดเก้า เดี๋ยวเราไปดูอีกสักจำนวนนะคะ สิบสองจุดศูนย์ห้า กับ สิบแปดจุดเก้า นักเรียนดูนะคะ ตัวเลขหน้าจุดนะคะ เราเรียกจำนวนเต็มใช่ไหมคะ เลขสิบสองกับเลขสิบแปด ตัวใดมีค่ามากกว่าคะ สิบแปด ตัวใดมีค่าน้อยกว่าคะ สิบสอง ดังนั้น สิบสองจุดศูนย์ห้า จึงมีค่าน้อยกว่า สิบแปดจุดเก้า เรามาดูการเปรียบเทียบในกรณีที่สองกันค่ะ ถ้าตัวเลขหน้าทศนิยมไม่มีจำนวนเต็ม หรือจำนวนหน้าทศนิยมเท่ากัน เราก็พิจารณาดังนี้นะคะ พิจารณาทศนิยมทีละตำแหน่ง โดยเริ่มจากทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ถ้าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเท่ากัน เราถึงจะไปพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่สอง ถ้าทศนิยมตำแหน่งที่สองเท่ากัน เราก็ไปพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่สาม ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ สี่จุดสามสอง กับ สี่จุดห้าแปด เรามาดูจำนวนเต็มกันก่อนนะคะ เลขสี่เหมือนกันถูกไหมคะ จำนวนหน้าทศนิยมเท่ากันเราก็ไปพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งตัวแรก เลขสามตัวหลังเลขห้าดังนั้นเลขสามมีค่าน้อยกว่าเลขห้า สี่จุดสามสอง จึงมีค่าน้อยกว่า สี่จุดห้าแปด นะคะ เราไม่จำเป็นต้องพิจารณาตัวถัดไปนะคะ ลองดูอีกสักตัวอย่างนะคะนักเรียน ศูนย์จุดหกเก้า กับ ศูนย์จุดหกสาม ดูตัวเลขนะคะ หน้าจุดเลขศูนย์เหมือนกันเราก็พิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งยังเป็นเลขหกเหมือนกันถูกไหม เราก็ไปพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่สอง เลขเก้ากับเลขสามใช่ไหมคะ เลขเก้ามากกว่าเลขสามดังนั้น ศูนย์จุดหกเก้า จึงมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดหกสาม เรามาดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ ตำแหน่งของทศนิยมไม่เท่ากันนะคะ ในกรณีที่ตำแหน่งของทศนิยมไม่เท่ากันเนี่ย ให้พิจารณาทศนิยมทีละตำแหน่ง โดยเริ่มจากตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับ เหมือนกับกรณีที่จำนวนหน้าจุด เท่ากันใช่ไหมคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน สามจุดห้า กับ สามจุดหกหนึ่ง สามจุดห้า มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สามจุดหกหนึ่ง มีทศนิยมสองตำแหน่ง เราก็เริ่มดูตัวแรกเลยนะคะ จำนวนเต็มนะคะ เลขสามเหมือนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงไปพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ เลขห้ากับเลขหก เลขห้ามีค่าน้อยกว่าเลขหก ดังนั้น สามจุดห้า จึงมีค่าน้อยกว่า สามจุดหกหนึ่ง เราไปลองดูกันอีกสักจำนวนนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ กับ ศูนย์จุดเจ็ด มาดูตัวเลขหน้าจุดกันเลยค่ะนักเรียน ศูนย์เหมือนกันนะคะ เราก็ไปพิจารณาทศนิยม ตำแหน่งที่หนึ่ง ยังคงเป็นเลขเจ็ดเหมือนกันถูกไหมคะนักเรียน เราก็ไปพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่สอง ตัวแรกมีเลขสี่ ตัวหลังไม่มีไม่มีไม่มีทศนิยมถูกไหมคะ เราอาจจะเติมเข้าไปได้นะคะ เลขศูนย์ ศูนย์เติมหลังทศนิยมไม่มีค่านะคะ เลขสี่จึงมีค่ามากกว่าเลขศูนย์ ดังนั้น ศูนย์จุดเจ็ดสี่ จึงมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ ในเอกสารประกอบการเรียนรู้หน้า ยี่สิบ นะคะ คำสั่งนะคะนักเรียน ให้เรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมาก ก็มาเริ่มเลยนะคะ ข้อแรก ศูนย์จุดสี่หนึ่งสาม ศูนย์จุดหนึ่งสี่สาม ศูนย์จุดสี่สามสาม ศูนย์จุดหนึ่งสามสี่ โจทย์ให้เรียงลำดับจากน้อยไปมาก นักเรียนก็ดูตัวแรก ตัวเลขหน้าจุดศูนย์เหมือนกัน ถูกไหมคะ เราไปดูทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง มีเลขสี่ เลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขหนึ่ง งั้นเราก็ไปพิจารณาที่เลขหนึ่งกันนะคะ เลขหนึ่งตัวแรกก็หนึ่ง สี่ ตัวหลังเป็นหนึ่ง สาม ดังนั้นเราเจอแล้วนะคะ ตัวที่น้อยที่สุดตัวแรก นักเรียนก็นำมาไว้เป็นอันดับที่หนึ่ง ต่อไปตัวที่น้อยที่สุดตัวที่สองเป็นอันดับสองก็คือ ตัวนี้ถูกไหมครับ นำมาใส่เป็นอันดับที่สอง ต่อไปเราไปดู ศูนย์จุดสี่ ตัวแรก ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ตัว ตัวที่สาม ศูนย์จุดสี่สาม ถูกไหม ดังนั้น ศูนย์จุดสี่หนึ่งสาม ก็น้อยกว่า ศูนย์จุดสี่สามสาม นักเรียนก็นำ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสาม มาใส่แล้วก็ตามด้วย ศูนย์จุดสี่สามสาม นะคะ เราไปดูข้อสองกันเลยค่ะ นักเรียนดูเลขหน้าจุดนะคะ มีเลขหนึ่งกับเลขสอง เราไปพิจารณาตัวน้อยเลขหนึ่งกันก่อน ก็มี หนึ่งจุดเจ็ด กับ หนึ่งจุดสอง ตัวแรกเลยที่น้อยกว่าก็คือ หนึ่งจุดสอง นักเรียนนำ หนึ่งจุดสอง มาใส่นะคะ ตามด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสองแปด นะคะ เราไปดูตัวถัดไปค่ะ เลขสองเหมือนกันเลย ก็มี สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด กับ สองจุดหนึ่งเจ็ดแปด สองจุดหนึ่ง น้อยกว่าใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำ สองจุดหนึ่งเจ็ดแปด มา แล้วก็ตามด้วย สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด นะคะ ข้อต่อไปค่ะนักเรียน ดูตัวเลขหน้าจุดเลยนะคะ ตัวเลขหน้าจุดมีเลขห้า เลขสาม เรายังไม่พิจารณาเลขห้า เพราะว่ามีค่ามากถูกไหม เราก็ไปพิจารณาเลขสาม ตัวแรก อ่า ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งมีเลขศูนย์กับเลขห้า เลขห้าเรายังไม่พิจารณานะคะ เราไปดูเลขศูนย์ มี ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดหก ก็ได้แล้วนะคะ สามจุดศูนย์ห้าหก นักเรียนก็นำมาใส่ก่อนเลย ต่อไปก็เป็น สามจุดศูนย์หกห้า แล้วก็ตามด้วย สามจุดห้าศูนย์หก ตัวสุดท้ายก็ ห้าจุดสามศูนย์หก นะคะ พอจะทำได้ใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปเรียงลำดับจากมากไปน้อยกันนะคะ ตัวแรกเท่ากันถูกไหม ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็เป็นเลขเก้ามากที่สุดนะคะ ตามมาด้วยเลขเจ็ด ต่อไปเราไปพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่สอง ก็เป็นเลขเก้าก่อนแล้วก็ตามด้วยเลขเจ็ดเรียงได้แล้วนะคะนักเรียน สี่จุดเก้าศูนย์เจ็ด สี่จุดเจ็ดศูนย์เก้า สี่จุดศูนย์เก้าเจ็ด และ สี่จุดศูนย์เจ็ดเก้า ไปดูข้อต่อไปกันนะคะ ห้าจุดแปดหนึ่งสาม หนึ่งจุดแปดห้าสาม สามจุดห้าหนึ่งแปด แปดจุดหนึ่งห้าสาม นักเรียนดูตัวเลขหน้าจุด เราใช้ตัวเลขหน้าจุดได้เลยค่ะ แปดห้าสามหนึ่ง ก็เรียงได้ดังนี้นะคะ แปดจุดหนึ่งห้าสาม ห้าจุดแปดหนึ่งสาม สามจุดห้าหนึ่งแปด หนึ่งจุดแปดห้าสาม อีกข้อนะคะ เจ็ดจุดศูนย์หกสอง เจ็ดจุดสองศูนย์หก เจ็ดจุดหกศูนย์สอง เจ็ดจุดศูนย์สองหก ตัวไหนมากที่สุดคะ เจ็ดจุดหกศูนย์สอง ถัดมาละคะ เจ็ดจุดสองศูนย์หก ตัวต่อไปค่ะ เจ็ดจุดศูนย์หกสอง ตัวสุดท้ายก็คือ เจ็ดจุดศูนย์สองหก นะคะ นักเรียนลอกใส่ลงไปในชีตแล้วก็ตรวจถูกได้เลยนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ครูจะส่งลิงก์ Google Form ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วนักเรียนก็กดส่งมานะคะ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลอัตโนมัติเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องอาทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครู เดี๋ยวครูจะเข้าไปเช็คในคำตอบของนักเรียนเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ หรือสงสัยนักเรียนสามารถทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครูได้นะคะ แล้วครูก็จะตอบคำถามนักเรียน พบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ